คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะยังไม่จบไม่สิ้นนะคะซีเกมส์สองพันยี่สิบสามค่ะดร.ก้องศักดิ์เนี่ยออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยเขาเรียกค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมส์ของประเทศไทยแพงที่สุดนะคะในเพื่อนร่วมอาเซียนเลยค่ะคือแพงที่สุดแล้วนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวมหกรรมซีเกมส์สองพันยี่สิบสามค่ะที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพนะคะระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะหลังจากมีกระแสข่าวสะพัดเลยนะคะเกี่ยวกับตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมส์ซึ่งทางเจ้าภาพเนี่ยเรียกเก็บจากประเทศไทยสูงถึง แปดแสน เหรียญสหรัฐนะคะหรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณสัก ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะกระทั่งคณะกรรมการจัดการแข่งขันของทางฝั่งกัมพูชานะคะออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวบอกว่าโอ๊ยไม่ได้มีการเรียกค่าลิขสิทธิ์สูงขนาดนั้นไม่โอ้โหมันสูงเกินไปไม่ได้เรียกขนาดนั้นเลยความคืบหน้าล่าสุดค่ะต้องบอกว่าทางด้านของดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีค่ะผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะออกมาเปิดเผยเหมือนกันค่ะบอกว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการพูดคุยกับเจ้าภาพเพื่อหาทางออกนะคะในส่วนของเรื่องตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ที่ถูกเรียกมานั้นเนี่ยคงไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกับตามที่รายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ก็คือใกล้เคียงกับ แปดแสน เหรียญสหรัฐนั่นแหละค่ะซึ่งตัวเลขดังกล่าวถือว่าสูงเกินไปอยู่ดีนะคะเท่าที่ทราบตัวเลขค่าลิขสิทธิ์ในแต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่ากันซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ทราบหลักเกณฑ์ของกัมพูชานะคะว่าคิดยังไงทำไมถึงแบบไม่เท่ากันแบบนี้เนื่องจากว่าไทยเราเองเนี่ยแทบจะเป็นประเทศที่แพงที่สุดจากการประเมินนะคะแพงกว่าเวียดนามซะอีกค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือ เหมือนว่ามอบหมายให้ทางด้านของ T-Sport เป็นผู้เจรจาให้นะคะส่วนคำถามแล้วก็ข้อสงสัยที่ว่ากัมพูชาเจ้าภาพเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้เรียกค่าลิขสิทธิ์ในตัวเลขดังกล่าวเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะว่าทางเราเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะมีการจ่ายแพงขนาดนั้นนะคะเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้ดูการแข่งขันซีเกมในครั้งนี้อย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ